สวัสดีครับผมช่องมิสเตอร์โนตนะฮะเดี๋ยวคลิปนี้พามาดูบรรยากาศอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิช่วงเวลากลางคืนนะฮะว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้างตรงนี้ก็คือจะเป็นใจกลางของกรุงเทพเลยนะมีมาตั้งแต่อดีตแล้วล่ะอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะเขาบอกว่าตรงนี้เป็นหลักกิโลเมตรที่ศูนย์ของกรุงเทพนะถ้าเกิดว่าต่อจากตรงนี้ไปก็เริ่มนับหนึ่งอะไรประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวเราลองพาเดินเกือบจะรอบของอนุสาวรีย์ชัยแล้วกันนะมันจะเป็นสกายวอล์กเดินแบบไปทางสถานีรถไฟต่างๆแล้วก็ไปทางสถานีที่คนเขาไปขึ้นรถลงเรือต่อไปที่อื่นกันต่ออะไรอย่างงี้ฮะเดี๋ยวลองพามาเดินดูบรรยากาศกลางคืนแล้วกันนะฮะว่าอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิช่วงเวลาตอนนี้ประมาณ 2 ทุ่มนะฮะบรรยากาศกลางคืนเนี่ยมันเป็นยังไงเนาะสำหรับใครที่ ไม่ค่อยได้เห็นบรรยากาศกลางคืนของอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะฮะ รอบๆอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิก็จะมีสี่แยกก็จะมีพวกไฟแดงอะไรอยู่แล้วเพราะว่าจะเป็นเส้นที่แบบวนอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าใครจะไปย่านไหนอะไรอย่างเงี้ยก็คือตรงนี้จะเป็นหลักกิโลเมตรที่ศูนย์ของกรุงเทพนี่แหละฮะก็คือจะตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้นก็จะมีแยกไปหลายๆจุดของในพื้นที่กรุงเทพนะ เดี๋ยวเราลอง พาเพื่อนๆใน YouTube นะฮะมาเดินดู บรรยากาศช่วงเวลาประมาณ 2 ทุ่มของ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเนี่ยก็คือจะเป็นสกายวอล์กเดินตรงไปยาวๆเลยฮะ จริงๆถ้าเกิดว่าใครมาจากต่างจังหวัดแล้วมาเริ่มต้นจากตรงนี้มันก็จะมีป้ายรถเมล์เนี่ยเยอะมากนะฮะก็คือจะเป็นรถเมล์ที่ แยกไปตามจุดต่างๆของกรุงเทพนอกจากที่จะมีใน สถานีขนส่งหมอชิตหรือว่าสถานีขนส่งสายใต้เนี่ย รถเมล์ตรง อนุสาวรีย์ก็จะมีเยอะพอสมควรนะจะมีแยกไปตามที่ต่างๆตรงที่เราเดินอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นพื้นที่สกายวอล์ก ก็คือคนที่แบบว่ามาขึ้นรถลงเรือหรือว่ามาต่อรถเมล์หรือแล้วก็รวมไปถึงนักท่องเที่ยวคนไทยหรือว่าเป็นนักท่องเที่ยวต่างประเทศเนี่ยเขาก็จะมา ขึ้นต่อรถอะไรต่างๆตรงอนุสาวรีย์ ตรงนี้จะมีห้างชื่อว่าห้างเซ็นเตอร์วัน เป็นห้างที่แบบว่ามีมาตั้งนานแล้วเหมือนกันแล้วก็จะเป็นห้างที่ขายเกี่ยวกับแฟชั่นเสื้อผ้าแล้วก็มีพวกของกินอะไรในเนี้ยเป็น อาหารชาบูเป็นบุฟเฟ่อะไรต่างๆในห้างเซ็นเตอร์วันเนี่ยเยอะมากนะฮะ ตอนนี้บรรยากาศก็อยู่ที่ประมาณสัก 2 ทุ่มนะ เนี่ยฮะ 2 ทุ่มกว่าๆแล้ววันนี้เป็นวันพุธนะฮะวันที่ผมมาถ่าย ข้างล่างก็จะเป็นป้ายรถเมล์ เป็นป้ายรถเมล์ขสมกปอรถปรับอากาศรถอะไรแบบนี้นะเดี๋ยวเราลองค่อยๆเดินพา ดูบรรยากาศให้เพื่อนๆใน YouTube นะฮะได้ลองชมดูแล้วกันนะว่าอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิของกรุงเทพเนี่ยช่วงเวลากลางคืนนะฮะเป็นยังไงบ้างนะอันนี้เรายังเดินไม่ครบรอบนะ เดี๋ยวเราจะเดินบนสกายวอล์ก เดินไปเรื่อยๆนะเพราะว่าตรงนี้ก็นอกจากป้ายรถเมล์ที่มีเยอะอยู่แล้วเนี่ยหลายท่าหลายสถานีหลายสถานที่ที่เขาไปนะ ก็จะมีพวกขายเกี่ยวกับ เสื้อผ้าแฟชั่นกระโปรงกระเป๋าอะไรต่างๆอยู่แล้ว นะเดี๋ยวยังไงผมลองพาเดินอัปเดตให้ดูนะตอนนี้ก็จะมีแต่คนทำงานเนี่ยแหละย่านอื่นๆแล้วก็ต้องมาขึ้นรถอนุสาวรีย์รถเมล์รถ ตู้รถอะไรต่างๆนะเขาก็จะมาขึ้นกันเยอะมากนะ เขาจะเดินข้างบนเนี้ย เพื่อลงไปขึ้น รถตามป้ายต่างๆที่เขาจะกลับกันนะ ตรงนี้ก็จะมีร้านขาย กระเป๋าส่ง ราคาส่งแล้วก็จะมี ค่ารถตู้อยู่แล้วที่จะออกไป นนทบุรีไปปทุมธานีไปอะไรแบบนี้เยอะนะ ตรงนี้ก็จะมีแฟชั่นเนี่ยเราสามารถเข้าตรงนี้ได้ในห้างเซ็นเตอร์วันข้างในก็จะมีพวกแหล่ง ช้อปปิ้งสินค้าแฟชั่นต่างๆข้างในห้างเซ็นเตอร์วันเนี่ยเยอะนะ บรรยากาศช่วงกลางคืนเนาะเพราะว่าปกติผมเห็นแต่บรรยากาศช่วงตอนที่มีแสงกลางวันไงเวลาที่คนเขามาถ่ายกัน คลิปนี้เราอยากลองพามาดูบรรยากาศกลางคืนของอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะ เราก็เลยเลิกงานไวก็เลยลองแวะพามาถ่ายบรรยากาศให้ดู ถ้าจากขนส่งหมอชิดนะมาตรงอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิตรงนี้ไกลไหมก็ไม่ได้ไกลมากนะ ตรงนี้ไม่ได้ไกลจากขนส่งหมอชิดเท่าไหร่ จะมีทั้ง รถเมล์นะฮะรถเมล์จากขนส่งหมอชิดวิ่งผ่านอนุสาวรีย์ชัยถ้าเกิดว่าใครมาจากต่างจังหวัดแล้วอยากจะลองมาเดินเล่น ตรงจุดนี้อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิดูก็สามารถนั่งรถเมล์จากขนส่งหมอชิดได้นะฮะ แถวนี้ก็จะมีพวกห้องพักรายวันแล้วก็ รายเดือนแล้วก็จะมีโรงแรมที่เยอะพอสมควรนะ สามารถมาเช่าห้องรายวันได้แต่ว่าราคาใจกลางเมืองเนี่ยก็อาจจะสูงหน่อยนะ ผมอาจจะไปหาราคาให้ดูไม่ได้เพราะว่า มันจะต้องเข้าตอกซอกซอยไง เดี๋ยวยังไงเราลองพาเดินดูบรรยากาศแล้วกันนะ เดี๋ยวจะมีข้างล่างตรงนี้ก็จะเป็นโดมขายเกี่ยวกับพวก เสื้อผ้าแฟชั่นช่วงเวลากลางคืนของอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะ ซึ่งจริงๆแล้ว นะจริงๆแล้วเราสามารถเดินตรงไปได้อีกแต่ว่าเดี๋ยวเราจะลงก่อน ลงทางด้านซ้ายมือเพื่อลองพาเพื่อนๆใน YouTube ไป ลองเดินเล่นข้างล่างดูนะว่าข้างล่างเนี่ยเขาขายอะไรบ้างนะแล้วก็ข้างล่างก็จะมี ป้ายรถเมล์ด้วยนะยังไงเดี๋ยวตัดภาพไปเป็นช่วงข้างล่างเลยแล้วกันนะข้างล่างแล้วฮะเดี๋ยวลองพาเดินเล่น ข้างล่างดูแล้วกันนะเพราะว่าข้างบนเป็นสกายวอล์กอันนี้เดี๋ยวเราลองพาเดินเล่นข้างล่างดูว่าบรรยากาศข้างล่างร้านค้าขายของอะไรแบบนี้เป็นยังไงบ้างของ ตรงอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะ ก็จะมีร้านที่เป็นแบบ แฟชั่นนะฮะ เป็นเกี่ยวกับเสื้อผ้าผู้หญิงนะผู้ชายผมเห็นมีน้อยมากนะเสื้อผ้าผู้ชายส่วนใหญ่ก็จะเป็น เสื้อผ้าแฟชั่นผู้หญิงนะส่วนใหญ่ ราคาก็จะเป็นราคาปลีกเลยไม่ใช่ราคาส่งนะ ตรงนี้เราจะอยู่เขาเรียกว่าเกาะพญาไทเนี่ยจะมีป้ายบอกอยู่นะ เกาะพญาไทนะ <laughs> จะเป็นโดมนะฮะ เป็นโดมกันฝนอย่างดีแล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นท่ารถตู้ ไปทางฝั่งปทุมธานีนนทบุรีอะไรแบบนี้นะ ก็จะเป็นเสื้อผ้าผู้หญิงห้องน้ำนะฮะถ้าเกิดว่าใครมาจากย่านอื่นเนี่ย อาจจะยังไม่คุ้นเคยห้องน้ำก็จะมีบริการ3 บาทอยู่ตรงนี้นะตรงโดมเกาะพญาไทนี่แหละเป็นโดมสูงนะฮะไม่ร้อนนะเดี๋ยวดูดิ โดมสูงเลยฮะ ก็จะมีห้องน้ำบริการ3 บาทตรงนี้ถ้าเป็นช่วงเวลา กลางคืนเช้ากลางวันเย็นก็จะมีร้านอาหารอยู่ตรงนี้ด้วยฮะบริการจานละ40 50 60แล้วแต่เมนูที่เราสั่งนะฮะ เดี๋ยวเราลองพาค่อยๆเดินเล่นดูนะ ตรงนี้ก็นี่แหละอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะคลิปง่ายๆนะคลิปนี้ก็จะมีที่เอาไว้ให้นั่งเล่นนั่งพักผ่อน หย่อนใจนะถ้าเกิดว่าใครเดินเหนื่อยๆหรือว่ามาต่อรถแล้วรอรถนานอย่างเงี้ยอยู่ไม่ไกลกรุงเทพจะลองมาเดินเล่นก็นั่ง รถเมล์จากขนส่งหมอชิดนะฮะ มาเดินเล่นที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิได้ถามว่ามีอะไรก็ มันเป็นจุดที่แบบต่อรถเป็นจุดพักรถอะไรแบบนี้ฮะอันนี้ก็จะเป็นร้าน เสื้อผ้าผู้หญิงนะเป็นแฟชั่นอะไรประมาณนี้เป็นกางเกงยีน ยังไม่เห็นราคา200 กว่าบาทนะกางเกงยีนนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้าผู้หญิงนะราคา100ตัวละ100ผู้หญิงนะเสื้อผ้าแนวผู้หญิง ส่วนใหญ่ทุกๆร้านก็จะร่วมโครงการแบบคนละครึ่งกันเยอะนะเดี๋ยวนี้ เขาหันมาร่วม โครงการกันเยอะเพื่อ กระตุ้นนะฮะรายรับรายจ่ายที่อาจจะไม่ได้มากอะไรเงี้ยสำหรับคนทำงานประจำให้ซื้อได้อะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าราคาจริงก็ไม่ได้แพงอยู่แล้วนะ ตรงนี้ราคาก็เริ่มต้นที่ตัวละ100 บาทนะเสื้อผ้าผู้หญิงเป็นเสื้อผ้าแนวแฟชั่นนะฮะ ก็ยังไงคลิปนี้ก็เอามาฝากเพื่อนๆใน YouTube ให้ดูนะ 2 ทุ่มกว่าๆนิดๆเองฮะ ยังพอมีเวลาเนาะ วันนี้ผมเลิกงานประมาณทุ่มหนึ่งไงเรามีเวลามาเดินเล่นก็ ลองมา <coughs> ลองพาเพื่อนๆใน YouTube มาเดินดู อันนี้ก็จะเป็นป้ายรถเมล์อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะก็คือจะมีรถเมล์ หลายสายเลยฮะหลายตัวเลขหลายสายเลยก็คือคนที่จะมาขึ้นรถเมล์เขาก็จะมานั่งรอตามป้ายเนี่ยป้ายจะยาว วนเป็นวงกลมนะวนเป็นวงกลมรอบอนุสาวรีย์ชัยนี้อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะวนเป็นวงกลม กลับมาถึงตรงนี้เลยคือรถเขาก็จะวิ่งเข้าไปยังจุดต่างๆของพื้นที่ในกรุงเทพนะ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิตรงนี้ก็จะไม่ไกลจาก สถานีขนส่งหมอชิดนะถ้าเกิดว่าใครนั่งรถทัวร์มาก็ เราสามารถนั่งรถไฟฟ้า BTS ที่อยู่ข้างบนเนี่ยนะมาลงที่อนุสาวรีย์ได้หรือว่าจะนั่งรถแท็กซี่หรือรถเมล์หรือวินมอเตอร์ไซค์อะไรก็ได้นะตอนนี้ 2 ทุ่มจะครึ่งแล้ว รถก็จะวิ่งวนอนุสาวรีย์ไปยังจุดต่างๆที่เส้นทางที่เขาไปกันนะ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะลองแวะมาเยี่ยมเยียนได้เนาะ เป็นบรรยากาศช่วงกลางคืนแต่ถ้าเป็นช่วงตอนกลางวันเช้ากลางวันเย็นก็จะมองเห็นอะไรที่มันชัดกว่านี้เนาะเพราะว่ากลางคืนแสงมันก็จะแบบอึมครึมอึมครึมหน่อยนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวเราจะลองเดินกลับ ไปจุดเดิมนะสกายวอล์กที่เราเดินมาฝั่งนู้นเดี๋ยวเราจะลองเดินไปฝั่งนู้นต่อแล้วนะตอนนี้เราเดินย้อนกลับมาจุดเดิมนะแล้วก็มาอยู่ตรงหน้าห้างเซนจูรี่วันนะก็คืออนุสาวรีย์ก็จะมีห้างให้เดินเล่นด้วยถ้าเกิดว่าใครมานอกจากเป็นสายถ่ายรูปก็มาเดินเล่นตากแอร์ในห้างได้นะ ก่อนที่เราจะแบบนั่งรถทัวร์กลับอะไรอย่างเงี้ย ตรงนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะที่หลายคนมาแล้วก็อยากจะลองมาเดินเล่นดูนะบรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้เลยตอนนี้ก็ สองทุ่มครึ่งแล้วฮะ อันนี้ก็จะเป็นเซนจูรี่วันซอยร้อยล้านร้านขายสินค้าข้างในเนี้ยจะเยอะมากเลยนะแต่ผมไม่รู้ว่าตอนนี้เขาปิด เริ่มปิดกันแล้วหรือยังเดี๋ยวเราลองมองผ่านๆเข้าไปอ๋อ ยังเปิดอยู่ฮะ เดี๋ยวเราลองค่อยเดินเข้าไปดู ร้านก็จะเป็นขายเกี่ยวกับพวกอุปกรณ์อ c เซสซอรี่ของมือถือนะไม่ว่าจะเป็นกรอบ เป็นเคสเป็นสายเป็นอะไรอย่างเงี้ยร้านก็เริ่มปิดแล้วเพราะว่า เขามีเวลาเปิดปิดน่าจะประมาณสัก ไม่เกิน 3 ทุ่มก็น่าจะปิดหมดแล้วเนี่ยนักคนเดินไม่ค่อยมีแล้ว ส่วนใหญ่คนที่มาเดินในนี้ก็จะเป็นคนไทยนี่แหละฮะนักศึกษาว่าแถวนี้ก็จะผ่านมหาลัยอะไรอยู่ละเขาจะมาเดินเล่นเดินซื้อของซื้ออ c เซสซอรี่แล้วก็มีแฟชั่นเสื้อผ้านะกระเป๋ารองเท้าขายนะสำหรับผู้หญิงนะ ส่วนเสื้อผ้าผู้ชายก็มีแต่ว่าอาจจะน้อยนะส่วนใหญ่ที่นี่จะขายเป็น ราคาปลีกนะราคาปลีกเป็นหลัก ราคาส่งจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะตรงนี้ราคาส่งอาจจะต้องไปตรงย่านประตูน้ำนะฮะ แต่ว่าตรงอนุสาวรีย์ ตรงนี้จะเป็นราคาปลีกเป็นหลักส่วนใหญ่ก็จะเป็นแนวแฟชั่นนะ เดินแบบนี้ไม่ต้องกลัวหลงนะเราสามารถเดินย้อนกลับไปแล้วก็ ไปโผล่ตรงทางเข้าจุดแรกเมื่อกี้ จริงๆอนุสาวรีย์ก็ บริเวณรอบๆเนี่ยมันก็ยังจะไปจุดอื่นต่อได้อีกนะอาจจะเป็นแบบสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆของกรุงเทพนะฮะ แล้วก็เป็นย่านอื่นที่เขาขายพวกสินค้าต่างๆเยอะแยะมากมายเนาะ บรรยากาศเซนจูรี่ก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวเราเดินย้อนกลับไปข้างหน้านะแต่จะเดินแบบอีกซอยหนึ่ง <laughs> ก็ขอบคุณนะครับผมที่ลองเข้ามาดูคลิปนี้นะฮะก็ถ่ายมาเป็นบรรยากาศให้ดูว่าอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิตอนกลางคืนเนี่ยเป็นยังไงเนาะ